ชื่อแก้มค่ะ ชลธิชา หาญสงคราม ตอนนี้เรียนต่อปอโทที่มทสสาขาเคมีค่ะ จบจากสาขาเคมีค่ะ สาขาเคมีก็ปีหนึ่งเทอมหนึ่งเทอมสองเนี่ยก็จะเรียนพื้นฐานค่ะ ก็จะเรียนฟิสิกส์เคมีชีวะคณิตศาสตร์ หลังจากเทอมปีหนึ่งเทอมสามนะคะ ก็จะเข้าสาขาค่ะ ก็จะเรียนเป็นวิชาสาขาเคมีวิเคราะห์ เคมีอินทรีย์ เคมีอนินทรีย์ เคมีฟิสิกส์ แล้วก็ควบคู่กับการทำปฏิบัติการวิชานั้นๆค่ะ ประทับใจบรรยากาศในการเรียนค่ะ เป็นบรรยากาศที่สบายๆ เพื่อนๆ ก็ด้วยความที่มีกันน้อยก็ต้องช่วยกันเรียนช่วยกันทำงานค่ะ แล้วก็มีอาจารย์ที่ใจดีคอยให้คำปรึกษาค่ะ เส้นทางสู่ความสำเร็จนะคะ ก็คิดว่าแค่ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีค่ะ ถ้าเรียนก็ตั้งใจเรียน ถ้าถ้ามีสอบก็พยายามอ่านหนังสือ หาความรู้เพิ่มเติม ถ้ามีกิจกรรมก็เข้าร่วมกิจกรรมบ้างค่ะ อย่างงานประชุมวิชาการเพื่อเพิ่มทักษะ แล้วก็หา connection ทางวิชาการค่ะ ก็ตอนเรียนมันอาจจะยากแหละ ถ้าแต่ถ้าเราพยายามอีกนิดนึง ถ้าเราผ่านมันไปได้ มองย้อนกลับไปเราก็จะภูมิใจกับมันค่ะ ขอบคุณอย่างแรกก็ขอบคุณตัวเองค่ะ ที่พยายามมาตลอดถึงจะมากบ้างน้อยบ้างค่ะ แล้วก็ขอบคุณครอบครัวที่คอยสนับสนุน แล้วก็หาสังคมเลือกสังคมที่ดีในการเติบโตค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆ คนรอบข้างค่ะ ที่เป็นสังคมที่ดีมาตลอด สุดท้ายก็ขอบคุณอาจารย์ค่ะ ที่คอยให้คำชี้แนะค่ะขอบคุณ